สวัสดีค่ะ ทักทายวันเสาร์นะคะเพื่อนๆทานด้วยกันไหมคะส้มตำด้วยพี่น้องส้มตำเด้อแซ่บแซ่บพริกดิบเด้อพี่น้องพริกดิบเด้อเขียวๆนะคะพริกขี้หนูนะคะ ทอดเขาพี่น้องทอดเขาแห้งพร้อม กากหมูด้วยนะคะหมักถั่วดำพี่น้องหมักถั่วดำแล้วก็กุ้งนะคะน้องใหม่กับหวานหวานแซ่บแซ่บหวานหวานแซ่บแซ่บค่ะแซ่บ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 มาเด้อพี่น้องเอ้ยดื่มด้วยกันไหมคะเดี๋ยวจะว่าไม่เตียนเออโอ้ยแคบหมูนะคะแคบหมูนะคะอยู่บ้านคนเดียวนะคะคุณป๋านอนแต่เช้าเลยนะคะฉลอง happy birthday คนเดียวนั่นเราเนี่ยเราก็ฉลองฉลองนะคะพรุ่งนี้ก็วันเกิดมาดามแล้วนะคะสิบสี่มกรานะคะไม่ใช่สิบสี่กุมภานะคะสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์แต่สิบสี่มกราวันเกิดมาดามวันนะคะอายุพอเรียกสวยๆนะคะห้าสิบเก้าเรียกสวยมากนะคะอย่าลืมนะคะงวดวันที่สามวันที่หนึ่งนะคะห้าเก้านะคะจัดนะคะศูนย์ห้าเก้าหกศูนย์สองนะคะข้างบนจัดไปพี่น้องเอ๋ยหกศูนย์สองจัดไปนะคะข้างล่างห้าเก้านะคะบอกไว้ก่อนมาดามแม่นมากนะคะอาจารย์แม่นเลยนะคะบอกไว้ก่อนวันเกิดก็อยากจะบอกนะคะอยากจะบอกโชคลาภอุ๊ยอุ๊ยหนึ่งสี่หรือเปล่าเนี่ยหนึ่งสี่นะคะวันที่สิบสี่นะคะแต่อายุย่างแล้วนะคะย่างแล้วค่ะสวยมากเรียกสวยมากนะคะห้าเก้าปีนี้เป็นปีที่ปังๆเฮงๆนะคะบอกไว้ก่อนพศสองพันยี่สิบสี่นะคะมาดามปังมากแซ่บมากหกเจ็ดก็ก็สวยนะคะไปเลขที่มาดามหกเจ็ดนะคะสงสัยวันนี้ต้องจับซะหน่อยพศหกเจ็ดแล้วก็บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดด้วยนะคะอืมเป๊ะเลยเราวันนี้เราจัดเลยนะคะอายุห้าสิบเก้านะคะบ้านเลขที่หกเจ็ดนะคะเกิดสิบสี่มกรานะคะบอกหมดเลยนะเนี่ยปีนี้ปังๆเฮงๆนะคะได้รับข่าวดีทุกทางเลยนะคะที่รักเราก็จะได้บินเกาหลีแล้วนะคะบอกไว้ก่อน จะบินเกาหลีแล้วนะคะ ขอให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่านฉลุยฉลุยนะคะ เฮงเฮงปังปังนะคะ ได้ใช้เงินวอนสักที เงิน Norway มันอืดเหลือเกิน มันอืดมาก มันลงมาก เบื่อแล้วเงิน Norway เบื่อแล้ว จะไปหาใช้เงินเกาหลีแล้วเงินวอนแล้ว ก็ให้ผ่านฉลุยนะคะ ตอมอนะคะ สแตมป์เลยนะคะ ขอให้เป็นของขวัญมาดามหน่อยนะคะ สุขสันต์วันเกิดปีนี้ ห้าสิบเก้า แบบเรียกสวยๆนะคะ ปีหน้าจะกลับไทยแล้วเรา โอ้ย หกศูนย์นี่ก็ไม่อยากได้เลยนะคะ ไม่อยากได้เลยนะคะ เงินคนแก่เนี่ยไม่อยากได้เลยนะคะ <laughs> โอ้ย พูดมาแล้ว สั่นสู้เลยนะคะ ยังสวยอยู่นะคะ โอเคนะคะ ห้านาทีแล้ว บ๊ายบาย สุขสันต์วันเกิดให้ตัวให้ตัวเองก่อน แล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆนะคะ ที่สู้แล้วก็อดทนมาถึงทุกวันนี้นะคะ แข็งแกร่งมากมาริจันสืบมานี่เก่งมากๆเลย ขอบคุณตัวเองหลายๆเรื่องนะคะ ผ่านฉลุยมาทุกเรื่องเลยนะคะ มาดามนี่เก่งมากๆเลยนะคะ มาอยู่ Norway ยี่สิบปีแล้วนะคะ รวยความสุขนะคะ บอกไว้ก่อน เงินน่ะไม่รวยหรอกพี่น้องเอ้ย แต่มาดามรวยความสุขนะคะ พูดอะไรได้ดังได้ดังใจเลยนะคะ มีคนรักเยอะๆ มีคนเห็นอกเห็นใจ เดินทางไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนชอบนะคะ บอกไว้ก่อน ปีนี้ลูกสาวก็เฮงๆปังๆนะลูกเอ้ย ลูกสาวก็เกิดมกราเหมือนกันนะคะ ลูกสาวลูกเขยก็รวยๆปังๆเฮงๆ กิจการก้าวหน้านะลูกๆเอ้ย เกิดเดือนเดียวกันเลยนะคะ ทั้งลูกทั้งหลาน ทั้งลูกสาวทั้งแม่ ปีมังกรปีนี้เราปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ครอบครัวมาดามนะคะ เฮงๆ ที่รักเราก็ได้บินอยู่ต่างหาก โอ้ย เป็นปีนี้ ปีทองของครอบครัวมาริจันสืบมานะคะ เพื่อนๆ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณตัวเองมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่สนับสนุน แล้วก็เพื่อนๆที่รักกันติดต่อกันทุกๆคน คิดถึงกันนะคะ ถึงไม่ได้ทักทายแต่ก็รักนะคะ Tusen takk ชาดาฮาน ที่ลืมไม่ได้ขาดไม่ได้คือคุณป๋านะคะ คุณป๋านี่สปอนเซอร์ใหญ่เลยนะคะ รักแล้วก็ห่วงมาดามทุกเรื่องเลย ขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะอยากทานอะไรอยากซื้ออะไรจัดให้หมดนะคะ Tusen takk ชาดาฮาน ปีนี้เป็นปีทองของเราแล้วนะคะ บ๊ายบาย Love love.